สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะขายอองโตนี่มาซิยาลออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่ดีนะครับขอย้ำนะครับว่ามีข้อเสนอที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อเสนอที่ดีนะครับสโมสรแมนยูนั้นก็ไม่ต้องการขายอองโตนี่มาซิยาลออกจากทีมเพราะนะครับต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้ไว้เป็นผู้เล่นหมุนเวียนอยู่สโมสรแมนยูต่อไปนะครับและปัจจุบันนี้นะครับทางอองโตนี่มาซิยาลนั้นก็กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ทว่าเขาก็ยังมีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนะครับและตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสโมสรแมนยูนั้นจะจับเขาต่อสัญญาหรือไม่นะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของอองโตนี่มาซิยาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเอยกันอย่างไรนะครับอ๋อลืมไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของทีมทอล์กนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าเมสันกรีนวูดกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนจากการย้ายแบบยืมตัวจากแมนยูไปยังเกเตเฟ่เป็นการย้ายแบบถาวรนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับทางเมสันกรีนวูดนั้นก็ลงเล่นให้กับสโมสรเคเตเฟ่ไปแล้วห้านัดและก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับในนัดล่าสุดที่พบกับเซลตาบีโก้นะครับโดยกล่าวกันว่าเมสันกรีนวูดนั้นรู้สึกยินดีมากๆกับการต้อนรับที่เขาได้รับจากเพื่อนร่วมทีมและฐานแฟนบอลของสโมสรเกเตเฟ่นอกจากนี้แล้วเขายังจะขอบคุณสโมสรเกเตเฟ่นะครับที่ให้โอกาสเขากลับมาค้าแข้งอีกครั้งหลังจากที่เขาเกือบจะหมดอนาคตไปแล้วนะครับในคดีความที่เขาทำร้ายร่างกายแฟนสาวนะครับโดยตอนนี้นะครับก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเมสันกรีนวูดจะได้ย้ายไปสโมสรเกเตเฟ่แบบถาวรหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาก็ยังเหลือสัญญากับแมนยูอีกหนึ่งปีนะครับและยังไม่แน่ใจนะครับว่าแมนยูจะจัดการปัญหาของเมสันกรีนวูดอย่างไรนะครับและเชื่อกันว่าสโมสรแมนยูนั้นจะไม่ปล่อยเมสันกรีนวูดไปแบบฟรีๆแน่นอน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของกีฟมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าอาแจกมั่นใจว่ามิเชลฟันเดอร์การ์ผู้ช่วยโค้ชของเทนฮากจะยอมรับโอกาสที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ที่อาแจกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับสโมสรอาแจกนั้นก็ได้เริ่มสอบถามรายละเอียดของเขาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้สอบถามเขาโดยตรงนะครับเป็นการถามอ้อมๆนะฮะและว่ากันว่าสโมสรอาแจกนั้นก็ให้ความเคารพมิเชลฟานเดอร์การ์กเป็นอย่างสูงอีกด้วยนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับมิเชลฟานเดอร์การ์กนั้นก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของ eriktenhak และเทนฮากก็มักจะขอคำแนะนำจากมิเชลฟานเดอร์การ์กอยู่บ่อยครั้งอีกด้วยตอนนี้นะครับยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่ามิเชลฟานเดอร์การ์กจะย้ายออกจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเทนฮากและไปดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมอาแจกหรือไม่ก็คงต้องรอดูว่ามิเชลฟานเดอร์การ์กจะตัดสินใจอนาคตตัวเองอย่างไรกับแมนยูนะครับแต่ถ้าหากว่ามิเชลฟานเดอร์การ์กตัดสินใจย้ายออกจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแมนยูเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงการทำงานของ eriktenhak อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Star สื่อของอังกฤษนะครับได้ออกมารายงานว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ถูกคาดว่าจะต้องอยู่กับสโมสรแมนยูตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นอย่างน้อย เพราะจะไม่มีการขายหรือปล่อยตัวในรูปแบบใดๆในตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับเดิมทีนะครับแมนยูนั้นไม่ปิดโอกาสการขายสกอตต์แม็กโทมิเน่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นแม้จะมีข้อเสนอมาจากฟูลแลมในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามนะครับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับแม็กโทมิเน่นะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็ยิงสองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเก้าสิบบวกสาม กับ เก้าสิบบวกเจ็ด ทำให้แมนยูนั้นพลิกสถานการณ์และก็คว้าสามแต้มไปได้ในที่สุดนะครับและนี่นะครับก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผู้จัดการทีมอย่าง eriktenhak ไม่ต้องการที่จะปล่อยแม็กโทมิเน่ออกจากทีมกลางฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพราะมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีหลายข้อเสนอยื่นเข้ามาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หนึ่งในนั้นนะครับน่าจะมาจากฟูลแลมแล้วก็น่าจะมาจากเวสต์แฮมและสุดท้ายนะครับก็อาจจะมาจากนิวคาสเซิลนะครับซึ่งตอนนี้นิวคาสเซิลนั้นก็คอยติดตามสถานการณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเน่อย่างใกล้ชิดอีกด้วยทั้งนี้นะครับสกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นก็ยังเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีเงื่อนไขต่ออายุสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีไปสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผลักดันกระบวนการปรับปรุงสนาม oldtrafford ใหม่เมื่อสิ้นสุดจากกระบวนการการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมสำเร็จนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแกรี่เนวิลอดีตนักเตะแมนยูนะครับที่ได้ออกมาตั้งคำถามเซอร์จิมหลังจากที่มีข่าวว่าเซอร์จิมจะมาถือหุ้นส่วนน้อยร่วมกับตระกูลเกลเซอร์นะครับโดยทางแกรี่เนวิลนะครับได้ตั้งคำถาม สิบหก ข้อดังนี้นะครับหนึ่ง การจ่ายเงินทุนเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเป็นเงินสดหรือเปล่าและสามารถนำออกมาจากสโมสรได้หรือไม่ สอง เกลเซอร์คนไหนที่จะทำให้ครอบครัวแตกแยกก็คือว่าเกลเซอร์นี่มีพี่น้องกันหกคนนะครับและว่ากันว่าอีกสี่คนเนี่ยเขาอยากออกจากสโมสรแมนยูแล้วแต่อีกสองคนอย่างอับรามเกลเซอร์กับโจเอลเกลเซอร์ยังไม่อยากออกจากสโมสรแมนยูนะครับ สาม การเข้ามาถือหุ้นของเซอร์จิมจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อผู้ถือหุ้นรายย่อย สี่ ผู้บริหารยังเหมือนเดิมหรือเปล่าผู้จัดการทีมยังเหมือนเดิมหรือไม่ ห้า ใครในคณะกรรมการจะเป็นผู้ควบคุมกีฬาคนต่อไป หก มีข้อตกลงในการลดสัดส่วนของตระกูลเกลเซอร์ในอนาคตหรือไม่ เจ็ด จะใช้หนี้สโมสรของแมนยูหรือไม่ และปัญหาการเงินของสโมสรแมนยูจะแก้ไขอย่างไร แปด จะจัดการหนี้สินอย่างไรของแมนยูในปัจจุบันนี้ที่มีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ เก้า จะสร้างหนี้เพิ่มหรือไม่ สิบ ข้อตกลงส่วนนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อองค์ประกอบของคณะกรรมการต่างๆของแมนยู สิบเอ็ด ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมเชิงลบภายในองค์กรอย่างไร สิบสอง สโมสรแมนยูนั้นเหนื่อยล้ามานาน และจะมีแผนอย่างไรในการปรับปรุงครั้งใหญ่ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สิบสาม จะสามารถพัฒนาสนามฝึกซ้อมให้มีมาตรฐานตามที่กำหนดได้หรือไม่ สิบสี่ สนาม oldtrafford นั้นต้องการการลงทุนเป็นจำนวนมากในที่ดินโดยรอบ โดยข้อตกลงนี้จะส่งผลกระทบเชิงบวกอย่างไรกับสโมสรแมนยู หรือจะปล่อยให้เป็นที่ดินรกร้าง สิบห้า ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยจะหยุดความเสื่อมถอยทางวัฒนธรรมทั่วองค์กรได้อย่างไร หากผู้ที่ถือหุ้นส่วนใหญ่ยังเป็นตระกูลเกลเซอร์อยู่ และสุดท้ายนะครับข้อ สิบหก นะครับ จะทำอย่างไรกับเหล่าแฟนบอลที่ตอนนี้กำลังหมดศรัทธากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่า คุณสามารถเปลี่ยนเมีย เปลี่ยนพรรคการเมือง หรือเปลี่ยนศาสนาได้ แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับ อย่างว่านะครับ ไม่ว่าจะแพ้ ไม่ว่าจะชนะ เราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับ เพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ